วันนี้ก็ขอแนะนำกรรมฐานกับบรรดาท่านพุทธบริษัท กรรมฐานจริงๆก็ไม่มีอะไรมากมากี่เที่ยวแค่กันนะ เกิดแก่เจ็บตาย กรรมฐานจริงๆมีเท่านี้นะ ทีนี้ก็มีว่าการปฏิบัติกรรมฐาน ที่จะได้ผลจริงๆก็ต้องพร้อมองค์สาม คือหนึ่งศีลสองสมาธิสามปัญญา ต้องมีพร้อมๆกัน ถ้าขาดศีลสมาธิก็ไม่เกิด ถ้าขาดสมาธิปัญญาก็ไม่เกิด ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์จิตใจเยือกเย็นสมาธิเกิดเอง เพราะว่าศีลจะมีได้เพราะอาศัย คุณธรรมสองอย่างคือเมตตากรุณา เมตตาคือความรักกรุณาความสงสาร เมื่อเมตตาความรักกรุณาความสงสารเกิดขึ้นจิตใจก็เยือกเย็น ไม่เหมือนความโกรธโกรธมันร้อน รักมันเย็นสงสารมันเย็นใช่ไหม เมื่อความเยือกเย็นของจิตเกิดขึ้นสมาธิก็เกิดความวุ่นวายก็น้อยไป ทีนี้เมื่อสมาธิเกิดจิตก็มีความสุข เมื่อจิตมีความสุขปัญญาก็เกิด ถ้าปัญญาเกิดขึ้นมาได้เมื่อไรเราก็สามารถตัดกิเลสได้เมื่อนั้น นี่พูดก็อย่างพระอรหันต์ท่านพูดนะ พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ ทีนี้การปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทการบรรลุมรรคผลต้องอาศัยบารมี ถ้าบารมีเรายังไม่เต็มเพียงใดจะเป็นอรหันต์ไม่ได้ จะเป็นอรหันต์ได้ต่อเมื่อมีบารมีเต็ม นี่คำว่าบารมีนี่ก็แปลว่ากำลังใจเต็มจะไม่เรียงบารมี10 ก็รวมความว่าถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆก็คือหนึ่งศีลบารมี เราต้องมีกำลังใจเต็มด้านศีลศีลต้องพร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้ากับกรรมบท10ที่สามารถทรงได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามี ศีลแปดทรงความเป็นอนาคามีได้ ถ้าศีล227ถ้าศีล10เป็นอรหันต์ได้แต่เคยผู้หญิงเป็นไม่ได้ทำไม ฆราวาสเป็นอรหันต์ไม่ได้ จะว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะเป็นได้ แต่ว่าถ้าเป็นวันไหนนิพพานวันนั้น รวมความว่าฆราวาสก็เป็นอรหันต์ได้เหมือนกัน ไม่ว่าทั้งศีล ในเมื่อศีลมีแล้วสมาธิก็เกิดเป็นสมาธิเนี่ยมันต้องฝึกเหมือนกัน ถ้ามันเกิดเองมันก็เกิดเบาๆ ถ้าเกิดเบาๆมันก็มีความหวั่นไหวมากก็ต้องมีการฝึก การฝึกสมาธิก็เป็นการฝึกง่ายๆจำคำให้ดีว่าสมาธิแปลว่าความตั้งใจ สมาธิท่านแปลว่าตั้งใจมั่น คือตั้งใจให้มั่นคงในจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะ
บริษัทหนึ่งของ
นี่สำหรับนักปฏิบัติกรรมฐานกรรมฐานมี40กอง
สมัคร
กองที่มีเป็นกองแม่ครอบคลุมกองอื่นทั้งหมดคืออานาปานุสติ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นั้นได้แก่ลมหายใจเขาออกต้องคุมกองนี้ให้อยู่
ตอบ
ถ้าคุมกองนี้อยู่ได้นานเพียงใดสมาธิทรงได้เพียงนั้น ถ้าคุมกองนี้ไม่อยู่สมาธิกองอื่นตั้งไงก็ไม่อยู่
ประเทศไทย
จะไม่ดีนะ
ก็มาฝาก
ลมหายใจเขาออกที่ไม่ยากนะ
พรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝน
ให้ใจเข้าออกทุกวันวันนะวันนับครั้งไม่ถ้วนนะ
ตะวันออกเฉียง
แต่ลืมดู
ฟ้าสลับบัวทั่วไปและ
ว่าเราให้ใจเข้าออกทุกวันก็จริงแหละแต่ว่าเราลืมคิดถึงลมหายใจเข้าออก
ฝน
เวลาให้ใจเข้าจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้า
ลมตะวันออกเฉียงใต้
เวลาให้ใจออกจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจออก
เล็กน้อยและ
หมายความรู้อยู่รู้ให้ใจเข้ารู้ให้ใจออก
ใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนถึงฝน
ขณะใดที่จิตรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกเวลานั้นจิตเป็นสมาธิในอานาปานุสติ
ใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนถึงฝนฟ้า
ไปถามว่าจิตยังคิดอย่างอื่นอยู่บ้างก็ต้องบอกว่าขณะที่รู้ลมเข้าลมออกแล้วจิตไม่คิดอย่างอื่น
คลื่นความสว่างจากความสูงของคลื่น
ถ้าจิตคิดอย่างอื่นอยู่จิตจะไม่รู้ลมเข้าลมออก
จากชุมชนสู่ฝนฟ้าคะนองกระจาย
ถ้าคิดควบได้ที่ควบอย่างภาวนาพุทโธ
รายงานจากกรม
เวลาให้ใจเข้าเรานึกว่าพุทธ นี่ตามลมหายใจ เวลาให้ใจออกเรานึกว่าโธอย่างนี้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติด้วยอานาปานุสติด้วย ได้เป็นสองอย่าง ทีนี้การเจริญกรรมฐานเจริญกันทำไม ความมุ่งหมายของพระเจ้าก็คือต้องการทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพาน
ถนนสามแยกโรงพยาบาลบ้านจันทร์ ถึงบ้าน
นี่การที่จะไปนิพพานได้จะใช้แต่ศีลกับสมาธิทั้งสองอย่างไปไม่ได้
บ้านสองคอนอำเภอ
เพราะสมาธิก็ดีสมาธิก็ดีจะสงเคราะห์คนได้แค่สวรรค์กับพรหมโลก
จากที่1องศา
จะถึงนิพพานไม่ได้ต้องใช้ปัญญาด้วย
พรุ่งนี้ประมาณ21
ปัญญาใช้ตรงไหนใช้ตามความเป็นจริง
ถนนสามแถวโรง
ความจริงไม่ต้องไปเปิดตำรา
5 เมตร
ดูความเป็นจริงว่าคนทุกคนที่เกิดมานี่มีสภาพทรงตัวไหม
ความสูง 63 เมตร
คนทุกคนไม่มีสภาพทรงตัวที่กล่าวว่าเป็นอนิจจังมันมีความแก่ขึ้นทุกวันถ้าเป็นเด็ก
13 เมตร
เป็นเด็กโตขึ้นมันหมายถึงแก่ขึ้น
ยาวไกลกว่า 0.1
ต่อมาที่เป็นหนุ่มสาวความเป็นเด็กก็สลายตัวไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏ
กรุงเทพมหาน
หลังจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวหายไปความกลางวัยกลางคนก็ปรากฏ
คร
เมื่อวัยกลางคนหายไปความเป็นคนแก่ก็ปรากฏ
46 นาที
เมื่อคนแก่หายไปผีก็ปรากฏยังไงใช่ลงใช่ไหม
2
ก็ว่าตายเป็นผี
นายสุทัศน์เงินอยู่
นี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระนาง
ยังมีแนวโน้ม
รูปนันทา เล่านิทานกันดีกว่านะ
สมาคม
ดีไหม
มีเช่นเดียวด้วย
นี่นิทานนี่เป็นพระสูตรไม่ใช่นิทานที่ตั้งขึ้นนะ นี่พูดเรื่องนี้พูดให้เข้ากับเรื่องนิทานของพระสูตรของรูปนันทา <coughs>
ภาคเหนือ8
ด้วยความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เอางี้ดีกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงคลอดจากครรภ์พระมารดาได้7 วัน
ส่วนที่ เลือดออก
พระมารดาหรือพระเจ้าแม่ก็ตาย เพราะถือว่าถ้าคนผู้หญิงคนใดครรภ์ใดถ้าพระพุทธเจ้าเกิด ครรภ์นั้นไม่ควรกับสัตว์อื่นจะมาเกิด
การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์
แม่ก็ตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตไม่เคยไปเป็นผู้หญิงนะเลิกเป็นผู้หญิงกัน เป็นผู้ชาย
ความสบายตัวแก่
ต่อมาพระเจ้าพ่อก็หนาว
เพิ่มการ
ไงอยู่คนเดียว
ส่งสูง
อยู่คนเดียวเปลี่ยวกายแสนสบายทำไมสนุก ใช่ไหม
คือ
ก็เลยได้พระนางมาเป็นปัญญา
การสนับสนุนการปฏิบัติการในพื้นที่
เน้นต่อมาพระนางพระพุทธเจ้าก็ทรงมีลูกสองคนคือคนโตชื่อว่านันทะ
นายสุทัศน์
คนน้องชื่อว่ารูปนันทา
เข้าได้เลือดออกใน
ต่อมาในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
จังหวัดที่มีความ
ก็ภายหลังเสด็จไปกรุงกบิลพัสดุ์มหานคร ก็มีหมู่พระยุรญาติบวชตามกันเป็นแถว
นี่เข้าไปสู่กันเป็น
ในที่สุดพระนันทะก็บวช
เข้าจาก
พระนางกีสาโกตมีพระนางก็บวชด้วยก็เหลือแต่พระนางรูปนันทาลูกสาวคนเล็ก
และให้ความสนใจใส่
เหลือคนเดียวนางพระนางรูปนันทาก็คิดว่า
พลเอกขุนทอง
ความจริงท่านถือตัวท่านสวย
ที่นาย
ก็คิดว่าเวลานี้พระญาติของเราต่างคนต่างบวชหมด
เมื่อตอนเช้าวันที่
เราก็จะบวชตามญาติคือการบวชของพระนางรูปนันทานี่ไม่มีศรัทธา
ควรแผนในการถวาย
คือไม่ได้มีศรัทธาในการบวชแต่ว่าบวชตามญาติ
วัยรุ่นตะวันใหม่สาเหตุ
ถือว่าบวชก็บวชด้วยกัน
ถวายอะไร
เมื่อบวชแล้วก็ไม่ตั้งใจจะฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆมากขึ้น
ทั้งนี้ก็เพราะว่าได้ฟังข่าวจากบรรดาพวกนางภิกษุณีบ้าง
ในสมัยที่การเป็น
บรรดาอุบาสกอุบาสิกาบ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศน์ตำหนิรูปสวย
ตัวและ
แต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิรูปสวย
การจัดสรร
เธอเป็นแต่เพียงบอกว่ารูปไม่เที่ยงนะมันสลายตัวในที่สุดมันเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็สลายตัวในที่สุด แต่ว่านางถือว่าเป็นการตำหนิรูปเลยไม่อยากไปฟังเทศน์ แต่ต่อมาไปวันหลังวันหนึ่งปรากฏนางภิกษุณีฟังเทศน์จากพระเจ้าแล้วก็มาคุยกัน
ไม้เก่า
ทุกคนต่างชื่นชมความดีที่พระเจ้าทรงเทศน์มีความอิ่มอกอิ่มใจ
เขา
พระนางรูปนันทาก็ถามว่าใครเทศน์เขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเทศน์ ก็อยากจะไปฟังบ้าง
แล้ว
เรื่องนี้จะแปลกจากบางคนสักนิดหนึ่งนะ
ก็เป็น
ในมงคลนั้นบอกว่าพระนางรูปนันทาเป็นชายาพระเจ้าปเสนทิโกศล
ต่อสู้ระบาดร้อน
แต่ว่าธรรมบทไม่บอกว่าอย่างนั้น นี่เล่าตามเรื่องธรรมบท
จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเพชรบูรณ์
เมื่อบวชแล้วไม่ตั้งนางภิกษุณีทั้งหลายก็เล่าให้ฟังพระเจ้าของเทศเธอก็อยากจะฟังบ้าง แต่ไม่อยากจะปรากฏตัวให้พระเจ้าพี่เห็น ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราปรากฏตัวให้เจ้าพี่ใหญ่เห็นเราถือว่าเราเป็นคนสวย ท่านก็จะตำหนิรูปของเราเราเป็นคนสวยแล้วไม่ชอบ
ประมาณการประสบการณ์ความเครียดและดำเนินการ
แล้วก็จึงบอกนางภิกษุณีทั้งหลายบอกว่าวันพรุ่งนี้จะไปฟังเทศด้วยบรรดานางภิกษุณีทั้งหลายก็ดีใจ คิดว่าวันพรุ่งนี้อาศัยพระนางรูปนันทาเป็นเหตุ
และโครงการ
จะทำให้สมเด็จพระบรมโลกเทศเทศเป็นกรณีพิเศษ
เงินผ่านขายต่างๆ
ในเมื่อถึงเวลานางก็ไปก็อยู่กลางของบรรดาพวกภิกษุณีทั้งหลายไม่ต้องการพระเจ้าเห็น
แล้ว
แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบก่อนแล้ว1 วัน
การงบประมาณ
ใช่ไหม
ก่อนแล้วและ
ไม่ทันจะไปเพียงคิดว่าจะไปรู้แล้ว
ต่อใจ
แอบได้เลย
เลย
แอบได้ไหม แอบได้แต่เห็น
ก็
<laughs> ก่อนที่พระนางรูปนันทาจะไปพระเจ้าก็ทรงคิดว่าน้องสาวของเรา <coughs> เธอถือตัวเป็นคนสวย พรุ่งนี้จะเทศยังไงเธอจึงจะมีความเข้าใจว่าความสวยเป็นของไม่แน่นอน
เพื่อลดต้นทุน
ให้ตัดความติดในสวย
ราคาวัสดุภายในประเทศ
ก็ทรงดำริว่าน้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง
โดยจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาพัฒนาการ
ไอ้ขวัญใส่หน้าไปไหน
ประสิทธิภาพการผลิตให้กับ
เขาบ่งน้ำเขาไม่ใส่หน้านะเขาต้องจ้องเขาจ้องหน้า
น้อยกว่าที่
เป็นน้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง ที่ก่อนที่แม่นางรูปนันทากับภิกษุณีทั้งหลายจะเข้าไปพระเจ้าก็ทรงนิรมิตรูปร่างผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณที่6 ปี มีความสวยกว่าพระรูปนันทามาก นุ่งผ้าสีแดงแต่สวมเสื้อหรือห่มผ้าสีอะไรบาลีไม่ได้บอก ยืนถวายงานพัดอยู่ข้างพระพุทธเจ้ายืนอยู่ใกล้ๆพัดพระพุทธเจ้า พระนางรูปนันทาก็ไปเห็นก็ตกใจ ตามคำเล่าลือเขากล่าวว่าพระเจ้าทรงตำหนิในรูปว่ารูปเป็นของไม่เที่ยง รูปมีความเสื่อมรูปเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ รูปสลายตัวในที่สุด แต่ในเมื่อพระเจ้าพี่ตำหนิแบบนั้นถ้าผู้หญิงคนนั้นมันสวยกว่าเรามาก เราเองความสวยของเราเองไม่สามารถจะไปเทียบกับตรงไหนของเธอได้เลย แล้วก็สามารถยืนข้างพระพุทธเจ้าได้แสดงพระพุทธเจ้าไม่ได้รังเกียจในรูป ความชื่นใจก็ปรากฏใช่ไหมความเย็นใจปรากฏ ในเมื่อความเย็นปรากฏพระเจ้าก็ทรงเทศเรื่องร่างกาย กายคตานุสติ ทั้งที่แอบอยู่แล้วนะท่านบอกรูปนันทา คือว่าแอบแล้วนะ แอบในกลุ่มเขาแล้วก็บอกรูปนันทาเธอจงอย่าสนใจในรูปมากเกินไปรูปเป็นของไม่เที่ยง
คงจะใช้เวลาประมาณ
เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นก็มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาจากความเป็นเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาว
ก็ได้แสดงเจตนา
ลูกผู้หญิงคนนั้นก็เป็นสาวตามเดิม
ผู้
ต่อไปจากสาวน้อยก็เป็นสาวมาก
ประเทศในตะวันออกกลาง
ผู้หญิงคนนั้นตอนต้นอายุประมาณที่6 ปี พอพระเจ้าพูดตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกับคนอายุ20 ปี ก็หันแยก
เมื่อเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้จะ
พระนางรูปนันทาดูฟังเทศด้วยรู้รูปผู้หญิงคนนั้นด้วยก็นึกแปลกใจว่าเมื่อกี้มันเด็กกว่าเรา นี่ทำไมถึงโตขึ้นประมาณอายุ20 ปีต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัส จากสาวใหญ่ก็ไกลเดินไกลเข้าไปใกล้ๆความเป็นวัยของคนกลางคน รูปร่างผู้หญิงนั้นก็เปลี่ยนแปลงตามไปปกติ นะเข้าถึงวัยกลางคนต่อไปพระเจ้าก็ทรงตรัสว่ามาถึงวัยกลางคนแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่ง
แตกต่างที่
ผมบางเส้นเริ่มจะขาว
ไปประมาณ
ต่อไปอายุมากเข้าขาวมากเข้าท่านพูดอะไรมันก็ขาวมากเท่านั้น
เป็นเท่านั้นเอง
ในสุดก็ขาวหมดหัว
เนี่ยเราคิด
พระนางรูปันธาก็แปลกใจว่าไอ้ใหญ่คนนี้มันเด็กเมื่อกี้เนี่ยแต่มันเป็นอย่างนี้ไปได้หรอวะใช่ไหม
พุทธศาสนา
แล้วก็ต่อไปฟันมันก็จะหมดไป
มัน
หักทีละซี่สองซี่เยอะนั่นก็หลอไปทีละหน่อยสองหน่อยในสุดก็หมด
น้ำมันดิบของตู้
ในสุดความแก่ความเหี่ยวของหนังก็เกิดขึ้น
ให้กับโรงงาน
ความค้อมกายจะหมายความยืนตรงไม่ไหวต้องหลังโกงผู้หญิงนั้นก็หลังโกงตาม
ผมให้ไม่ได้
ในที่สุดความแก่เกิดขึ้นหนักเข้าความตายก็เข้าไปถึงยายนั่นล้มตึงตายเลย
เพราะว่า น้ำมันควรจะ
ต่อมาร่างกายก็ไปเหยื่อของแรงของกายแรงกายก็มาจิกกินร่างกายใหญ่คนนั้น
ประเทศ
พระนางรูปนันทามองเข้าแบบนั้นก็มีความรู้สึกมั่นใจว่าร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงจริง
น้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงจริงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางแก่ไปทีละน้อยละน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมไปทุกวันตามวัยเวลาตามวันเวลา ในที่สุดก็ต้องตายแบบนี้
ที่เจตนา
ก็รู้สึกตัวว่าขึ้นชื่อว่าความตายมีกับเราแน่
ขาดแคลนน้ำมัน
เมื่อมีความรู้สึกเพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงทราบ
เราก็
ว่าเวลานี้รูปนันทาน้องสาวของเราเป็นพระโสดาบันแล้ว
ได้เลยนะครับ
เห็นไหมไม่ยากเลย
น้ำมันสำเร็จรูป
องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงคิดว่าแค่พระโสดาบันนี้มันยังไม่พอ
เรื่องน้ำมันขาดแคลน
ยังไม่สามารถจะตัดความทุกข์ได้ทั้งหมด
คูเวตนี่
เป็นเพียงว่าปิดกั้นอบายภูมิเท่านั้น ต้องให้รูปนันทาเป็นอรหันต์ในวันนี้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่ารูปนันทะดูก่อนรูปนันทา เธอจึงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ร่างกายของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุต่างๆก็ดีไม่ใช่ของควรยึดถือ เพราะมันมีสภาพไม่เที่ยงเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด เธอจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา เรามีในมันมันมีในเรา พระนางรูปนันทาคิดตามนี้ก็บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพุทธศาสนา ก็เป็นว่าเอาเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังก็คือหนึ่งแก้เมื่อยชั่วคราว พอหายเมื่อยไหม คลายเมื่อยชั่วคราว รายการในสองเรื่องนี้เป็นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่เป็นในส่วนแรกเป็นกายคตานุสติกรรมฐาน คือกายคตานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานของพระอนาคามีและพระอรหันต์ คุณธรรมสูงสุดมากคือพิจารณาร่างกาย ร่างกายเราถ้าเรามองไม่เห็นก็มองร่างกายคนอื่น ว่าร่างกายคนอื่นมีสภาพเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้าเขาไม่เที่ยงของเรามันก็ไม่เที่ยง คนที่เกิดพร้อมเราสมัยก่อนเป็นเด็กเวลานี้โตขนาดไหนเราก็โตขนาดนั้น เวลานี้เขาแก่ขนาดไหนเวลาเราก็แก่ขนาดนั้นมีสภาพเช่นเดียวกัน แล้วก็ดูคนที่ถึงที่สุดของชีวิต ว่าคนที่เกิดเป็นเด็กตายไหมมีไหมเราก็ต้องตอบว่ามี คนที่เกิดที่หลังเราเล็กน้อยตายแล้วมีไหมก็ต้องตอบว่ามีเพราะมันมีจริงๆคนที่เกิดพร้อมกับเราตายแล้วมีไหมเราก็ต้องตอบว่ามีเพราะเราเคยเห็น
กรณีที่เกิดเหตุ
คนที่เกิดก่อนเราตายแล้วมีไหมเราก็ต้องตอบว่ามี ทั้งนี้เพราะอะไร ว่าความจริงของการเกิดเป็นอย่างนั้น ในเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุด แล้วใครเคยเห็นว่าคนที่ตายไปแล้วมาช่วยคนเบื้องหลังทำงานมีไหม ฝัน
ที่มีข่าวออกมาถึงเรื่องว่าน่าจะนำไปสู่
มีไหม
จะให้เกิดการ
มีที่บ้านเองไหม
มีโอกาส
เราจะมาลักของไหม
ได้
ไม่ขโมย
จะเรื่องปัญหามากจึงได้ตก
คือว่าคนที่ตายไปแล้วก็หายไปเลยบ้านนั้นไม่มีหรอกคนนั้นใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเดิมแต่เขาไปอยู่ที่อื่น
ประเทศอื่นก็ตาม
นั่นคือหมายความว่าถ้าเรามีบาปอกุศลประจำใจ
จะให้ความ
ก่อนจะตายจิตคิดถึงบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเราไปอบายภูมิ ถ้าจิตคิดถึงความดีนิดหนึ่งเล็กน้อยจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีมันนึกถึงพระก็ตาม อย่างนี้ไปสวรรค์ ถ้าจิตมีความมั่นคงก็ไปพรหมโลก นี่ไม่ด้านสมถะภาวนา ทั้งนี้ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าโลกานันทาเธอจึงอย่ายึดถืออะไรทั้งหมด
หมายความว่า
จงอย่าคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราก็ตาม
เรียกประชาชนด้วย
ในร่างกายคนอื่นที่เป็นที่พึ่งของเราแล้วมันไม่มี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาในโลกมันสลายตัวหมดเอาใครไปที่พึ่งไม่ได้ จงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา
ร้ายปกตินะโดยเฉพาะ
ในเมื่อมีชีวิตอยู่เราอาศัยมันเราต้องมี
จะคิดเป็นต่อ
เราต้องมีบ้านเราต้องมีเงินใช้เราต้องมีของใช้เป็นของธรรมดาไม่มีชีวิตทรงตัวอยู่ต้องมีต้องหา ถ้าไม่มีก็หามาได้แต่ไม่มากพอก็ต้องหาต่อไปหาเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุข
ปีเนี่ยก็เรื่องปัจจัย
แต่ก็ต้องคิดถึงความเป็นจริงว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ถ้าตายแล้วเราก็หมดสิทธิ์
ก็เป็นเรื่องที่
คนอยู่เบื้องหลังเขาครองต่อไปแล้วคนเบื้องหลังที่ครองก็ตายต่อไปอีก ไม่มีใครสามารถจะครองทรัพย์สินได้อย่างจริงจัง ฉะนั้นทรัพย์สินนั้นหลายมีความสำคัญขณะที่มีชีวิตอยู่เราต้องหาเราต้องกิน แต่ต้องคิดไว้ทุกวันว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านี้เรากับมันไม่ช้าก็จากกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์ที่เรารักมากที่สุดนั่นก็คือร่างกาย
เดียวกันหมด
ต้องมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ไม่สักวันหนึ่งข้างหน้าจะเป็นวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เมื่อไรก็ได้ ว่าจะตายได้ ดีไม่ดีโรคไหลตายอาจจะมากรุงเทพก็ได้ ใช่ไหม ที่ไปหาเจ้าก็ทรงไม่ได้นะ กันผีไม่ใหม่ <laughs> ก็เป็นว่าความจริงผู้ไหลตายใช่ว่าดีนะ ถ้าตายแบบนั้นนะ <coughs> ถ้าพูดตามส่วน ถ้าเราเป็นคนนักบุญแบบนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ทุกคนที่นี่เป็นนักบุญทั้งหมด ถ้าไม่ใช่นักบุญก็นั่งคนอยู่ไม่ได้เพราะเขตนี้เป็นเขตบุญ อันดับแรกเข้ามามีความเคารพในพุทธรูปก็เป็นบุญแล้ว และก่อนจะเข้ามาตั้งใจคิดว่าวันนี้จะไปพบพระวันนี้ก็เป็นบุญแล้วจิตบุญมันก็เกิดแล้ว พอถึงแล้วเราจะทำบุญกับพระเราจะถวายทั้งกับทานสังฆทานกับพระคิดว่าจะถวายนี่มันได้แล้ว เริ่มได้ เห็นคนอื่นเขาถวายแล้วดีใจกับเขาด้วยเป็นปัตตานุโมทนามัยได้แล้ว แล้วก็เราก็ถวายเองบ้างเราก็ได้อีก เราตั้งใจสมาทานศีลเรามีศีลอีก เราตั้งใจเจริญสมาธิเรามีสมาธิอีกเราตั้งใจเจริญวิปัสสนาญาณมีวิปัสสนาญาณอีก เป็นบุญทั้งหมด ตอนนี้ถ้าเวลากลับบ้านเรา ให้จิตใจบางวันโอกาสไม่มีมันจะบูชาพระไม่ทันหลับก่อนมีไหมชัยรงค์ มันเหนื่อยใช่ไหม แต่ถึงแม้ยังไงก็ตามวันทั้งวันเราต้องนึกถึงพระเคยนึกไหม ต้องนึกถึงพระบ้างนึกถึงความดีที่เราจะทำบ้างที่เราทำไปแล้วบ้าง บางทีก็นึกเมตตาในบุคคลนึกเมตตาในสัตว์ทั้งหมดนี่มันเป็นบุญทั้งหมด นี่ถ้าบังเอิญก่อนที่เราจะหลับ เป็นการบังเอิญนะเอาหน่อยๆไม่ต้องมาก นั่งบูชาพระไม่ไหววันนี้มันเหนื่อยมาก นอนดีกว่า ก่อนจะนอนก็กราบไปที่หมอนสามหนนึกถึงพระ ถ้าไม่มีพระพุทธรูป หรือถ้ามีก็นึกถึงพระได้กราบสามครั้ง แค่กราบสามครั้งได้มีด้วยความรู้สึกมีความเคารพแล้วก็นอนหลับไปเลย แล้วก็ไหลตาย <laughs> เอาง่ายๆนะ ถ้าไหลตายแบบนี้อย่างเลวที่สุดดาวดึงส์แน่นอนเอาแค่นี้นะ ขอยืนยันถ้าใครตายแล้วไปถึงดาวดึงส์ให้มาต่อว่าฉันได้ ไม่เชื่อลองตายสิ อันนี้เป็นความจริง นึกถึงพระนึกถึงใครนึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงด้วยความเคารพ ใช่ไหม ถ้าดูตัวอย่างวัจกุณลีเทพบุตรเธอไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพนึกให้พระเจ้าต้องการมาช่วยเธอหายจากโรค
แต่เป็นไปตาม
ไม่จะมีความเลื่อมใสจากเราอย่างเรา
เดียวกันเจ้าหน้าที่กรม
พวกเรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสและบูชามานานแล้วดีกว่ามาก
ช่วยดูแล
มัตตกุณลีเนี่ยเพียงแค่ป่วยหนักต้องการพระเจ้ามาช่วยหายป่วยเพราะพ่อแม่ไม่ช่วย <coughs> เพียงแค่เท่านี้ตายแล้วเขาไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร แต่ยิ่งไปกว่านั้นอาศัยที่ก่อนจะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนใจพระพุทธานุสติ คนที่เจริญพุทธานุสติเนี่ยเกิดทุกชาติจะไม่พ้นพุทธศาสนา
ที่จะถูก
จะมีโอกาสทำบุญต่อเรื่อย <coughs> ฉะนั้นในฐานะที่เขานึกถึงพระเจ้านิดหน่อยแค่ช่วยให้พ้นจากความทุกข์คือทุกขเวทนา
ปรากฏว่า
แต่เขาไม่สามารถจะพ้นได้เขาต้องตายในขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้า <coughs> เหมือนกับที่พวกเราไหว้ที่หมอนนึกถึงพระเจ้านอนไหลตาย เหมือนกันนะ มันตายแบบมีความสุขใช่ไหม
เป็น
เมื่อก่อนในความจริงก็เป็นกันเยอะแยะไม่ลือกันเองเวลาไปลือที่สิงคโปร์ ถ้าเป็นกันมาก แล้วก็ไปที่นิยมกัน ถือว่าเป็นคนมีบุญ
เมื่อเขาเป็นอาในอาราม
ถ้าจิตเขาเป็นบุญเนี่ยเขาไปสวรรค์แน่แต่กินเหล้าเมาตายเนี่ยมันก็แย่เหมือนกันนี่เป็นนรกนะ
ไม่ยอมเข้าร่วมใน
ตอนนี้มัญญกุณฑลีถ้าไปเป็นเทวดาแล้วต่อมาก็ฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกจบเดียวเป็นพระโสดาบันเห็นไหม
วิชา
ก็รวมความว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ค่อยๆทำ
กรณี
ขอย้อนมาเพื่อเวลาเล็กน้อยนะ
ก็เรียน
ค่อยๆทำอันดับแรก
ส่วนประชาชน
ก็จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้นึกถึงความตายไว้ก่อน
ฝ่ายรัฐไม่ให้เข้ามา
จะว่าเป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นกองหนึ่งใน40กอง
และส่วนประชา
ว่าชีวิตของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความตายในที่สุด
ซึ่งเป็น
ให้จงอย่าประมาทในชีวิตที่ว่าเรายังแก่ไม่พอบ้างยังไม่แก่บ้างยังไม่หนุ่มไม่สาวบ้าง เรายังไม่ตายอย่างนี้ไม่ถูก
โดย
ให้มีความรู้สึกว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายถึงเวลาเมื่อไรมันก็ตายมานั้นมาเราห้ามมันไม่ได้
เป็นการนิรโทษ
เมื่อคิดถึงความตายก็นึกถึงความดีเอาเป็นที่พึ่งไว้ก่อนคือหนึ่งพวกนึกถึงพระพุทธเจ้า
สร้างความไม่รักที่เข้าสู่ตรงบ้าน
สองนึกถึงพระธรรมสามนึกถึงพระอริยสงฆ์อย่างนี้ก็ได้
และขี่ประมาณ100
นี่ก็ดี
เมตร ทางรัฐ
ถ้านึกอย่างนี้ไม่เป็นก็ปลุกพระที่คอ
ซึ่งพวกเขาอาจ
คนใส่สร้อย
และขี่
แล้วก็มีพระใช่ไหม จิตพระมารัตนาตั้งนะโมตั้งนะโมตัสสะนะโมนะครับเลยขอไหว้พระพุทธเจ้านมัสการพระพุทธเจ้า
ที่จะหาที่พักเพื่อเอา
หรือว่าพุทธังนามังสังฆังอย่างนี้ใช้ได้เลยเป็นการนึกถึงพระตรง แต่ว่าถือว่าการนึกถึงพระแบบนั้นจะคิดว่าขอป้องกันอันตรายก็ตามเถอะเป็นการนึกถึงพระแน่นอน
และเขาไม่ได้ยินเสียง
อันดับแรกก็นึกถึงความตายอันดับที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์
บริเวณ
การนึกถึงพระทั้งสามรายการนี้สามอย่างนี้จะทำให้เราไม่ลงนรก
และก็ช่วย
แต่ความมั่นคงก็ยังไม่ดีนัก
และเป็น
ถ้าต้องการให้มีความมั่นคงจริงๆไม่ลงนรกแน่นอนทุกชาติก็คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์
ข่าว
ในเมื่อนึกถึงความตายได้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้นึกถึงศีลทรงศีลได้
การกล่าว
ก็ตั้งอารมณ์ไม่โดยเฉพาะในพระนิพพาน
ลงตัว
ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเรามีสภาพไม่เที่ยง
ทำให้
มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอนัตตาของมันก็สลายตัวในที่สุด ให้ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ถึงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
ให้เป็นไป
ร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวไม่ช้ามันก็ตาย
เกิดพร้อมกัน
ถ้ามันตายเมื่อไรก็เจ้าร่างกายเร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพานจุดเดียว
ที่
ถ้าคิดอย่างนี้ทุกวันเนี่ย
ตาม
เวลาที่ป่วยหนักก็อย่าตายต้องถามอาจารย์ข้างหลังนั่น ท่านจะตายเมื่อเร็วๆไม่กี่วันเนี่ย
ถ้ากบฏได้หลบหนี จากปีศาจ
อารมณ์ทั้งหมดที่คิดวันเล็กวันน้อยมันจะรวมตัวเพื่อนิพพานโดยตรงมันจะวางเฉยทั้งหมด
ได้
การที่จะไปนิพพานได้จริงอารมณ์จิตมันจะวางเฉยในทรัพย์สินต่างๆทั้งหมดแต่ที่เราป่วย
121 คน
ไร่นาสาโทบ้านช่องทรัพย์สินต่างมันก็เฉยเมยไม่สนใจ
การโจมตีครั้งนี้
จิตมันเฉยมีอารมณ์ตรงก่อเฉพาะพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ หรือว่าธรรมประสงค์ด้วยก็ได้นะ <coughs> ตามใจชอบ แต่มันจะไม่สนใจกับทรัพย์สินไม่สนใจกับร่างกายคือว่าร่างกายจะตายก็เสียใจเราจะไปนิพพาน
ที่
เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฝึกไว้ทุกวันนะ
เจ้าหน้าที่
ที่เวลาใกล้จะตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นเมื่อถึงนิพพานก็จบกันนี้นะ
รวมทั้ง
ทีนี้คอมันแห้งจริงเที่ยงนี้กูน่ากูจะแย่
จากผู้รู้เป็น
ตอนนี้ไปคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน
ทำให้คุณ